สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่น challenge อีกแล้ว challenge ที่ถูก request มาตั้งแต่ชาติปางก่อน
challenge ปิดตาทายของนะครับ
ทายของเดี๋ยวเรามีกฎนะคะว่าห้ามเอาของที่เป็นอันตรายแล้วก็สิ่งมีชีวิตมาเล่น เราจะแข่งกันว่าใครทายได้เยอะได้น้อยที่สุด คนที่ทายน้อยสุดโดนทำโทษนะคะ
บททำโทษอยู่ท้ายคลิป ห้ามก่อนนะเว้ย
ไปแล้วใช่ไหมเก็บไปแล้วใช่ไหมมา
ว่า
ทายก่อนไปชุบชุบยิงชุบ
เถอะ เถอะ เรามีนี่นะ เตรียมนี่มาด้วย แว่นไซคลอปนะฮะ ใส่แล้วจะแบบยิงเลเซอร์ได้ มีคำใบ้สักหนึ่งคำไหม
ถามได้แต่เราตอบได้แค่ใช่หรือไม่ใช่โอเคปะ อันแรกเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้มันจะไปยากอะไรเถอะ
ง่ายๆก่อนแล้วกันนะหนึ่งสอง
โอ้โคตรง่ายอันนี้ ใครมีแฟนผู้หญิงนะครับ มันจะต้องมีไงไอ้ที่ม้วนผมไง ไอ้ที่ม้วนผมผู้หญิงที่ไว้แบบหนีบม้วนตอนกลางคืนแล้วตื่นมาผมเป็นลอนนะใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
โธ่ ตาเรานะครับ อ่ะใส่แว่น
แว่น
ใส่ใส่เลยเร็วๆห้ามขี้โกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วนะ ยังยัง
อิว
<laughs>
อะไรอ่ะ
ยากอะสิ
มัน มันไข่มาใหญ่ กีวี
เอ้า แล้วทำไมไม่รู้ทำไมล่ะ อย่างแรกครับทายถูกทั้งคู่คนละหนึ่ง คะแนน
Come on man, it's so easy.
อ่ะต่อไปตาเรา
มันก็ยังง่ายอยู่นะ เอามือมา
อ่ะ อีอะไรวะ เฮียแมงกะพรุน แมงกะพรุน
แล้วไม่เอาสิ่งมีชีวิตมาเล่น
อีแมงกะพรุนอ่ะเฮ้ยมันยืดได้ด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวนี้เลย
พี่เอกเหรอ
ไอ้ยืดๆแบบนี้ไม่มีหลายอย่างอ่ะใครจะไปรู้วะเอาไว้ใช้กับเท้าใช่ไหม
ใช่
อ่างั้นก็เป็นที่กันส้นเท้าแตก ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ยากแน่นอน ไอ้มึงมา มึงมาสิ
อุ้ย อะไรอ่ะมันควรจะอยู่คู่กับกีวีเมื่อกี้เลยใช่ไหมแปดแปดสิบแปดบอก
เฮ้ย
แหนมเหรอไส้กรอก
อ๋อ
โหยก็มันมีจะมีสักอย่างที่มันหน้าตาเป็นกลมๆเอ้ยเป็น
ได้กลิ่นด้วยใช่ไหม
ไม่ได้กิน
เนี่ยได้กลิ่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคถูกต้องครับมันคือแหนมอันต่อไป
เอาจริงใช่ไหมงั้นเอายากสุดมาก่อนเลยไหม
แล้วแต่เธออะ
ไม่เอาอ่ะอันยาก
แล้วแต่คุณเลย
อันยากสุดเราจะไว้สุดท้าย
โอเคไซคลอปกลับมาแล้วนะครับ
ต้องเล่นของมีกลิ่น อันนี้ก็มีนะ
เฮ้ย อาหารหมาขนมหมา ขนมหมาแน่นอน
ดมมือดิคนเองแล้ว
ไอ้กี
สองอันสุดท้าย
ง่ายมากอ่ะ แต่เธอจะแพ้แล้วล่ะ
อะไรฉันก็ตอบถูกทุกข้อเหมือนกันนะ
โอเคต่อไปของเรา
อ๋อยาบีหมดแล้ว
บี้อยู่แล้วล่ะแคนต่อไป
อุ้ย เอาจริงป่ะ
ไอ้
ฉันไปซื้อกับคุณอ่ะอันนี้เราไปซื้อด้วยกัน
โอ้พลาดว่ะคืออะไรอ่ะ
ที่ก้อนหนวดนี่
เออ ถูกต้องถูกต้องเอาออกมา
โอ้ยกระจอกมากอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> โกนหนวดอะไรตรงนี้อันนี้แบบมือดีๆเดี๋ยวให้กล้องดูกัน
เอ้ย อะไรอ่ะ
หยิบขึ้นมาใหม่ด้วย
อะไรอ่ะ อี
อย่าดม
เอ้าไม่ดมแล้วจะรู้เหรอ
ขี้โกง เขาให้แค่จับ
เอาแค่จับเหรอไม่ดมก็ไม่ได้เหร่อ
ใช ไม
ของกิ่นใช่ไหม
ใช่
ใช่เฉาก๊วยไหม
ได้ ทำไมไม่เห็นเลย มองเห็นนะ
มันใส่ผิดด้านมันต้องใส่อย่างนี้ บ้า
โอ้ดีมากเลย
ปิดยัง
อ๋อ
กี่นิ้ว
แปด
เออโอเค ของต่อไปนั่นก็คือ อะไร มีทางรู้หรอ
เฮ้ยเปิดได้ด้วย ของใช้ ผู้หญิงยังไม่รู้จักอะไรที่กลมๆแล้วขยับอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้อีกแล้วเว้ย
โลออน
อ่าถูกต้อง
อีบอีบ ให้กล้องดูแบบ แม่สองมือมันใหญ่
เอ้ย ไอ Cheng อะไรอ่ะปิงปิงทะเล
ไม่ใช่สัตว์
เฮียอะไรวะ
ไม่ได้หนึ่งคำถามมา
เอ่อกินได้ไหม
ไม่ได้
เชี่ยจู่ปลอม
ไม่
มันแยกแยงอ่ะอีมีดุนดุนแข็งแข็ง
ยอมแพ้ไหม
อุ้ยโอ้โหมีร่องตรงกลางน่าเกลียดอ่ะมันไม่ควรมีสิ่งนี้อยู่บนโลกนี้เว้ยไม่จับแล้วอ่ะอะไรก็ไม่รู้เปียกมือด้วยอ่ะ
ถือว่าผิดนะเปิดตาดูดิ
อะไรอ่ะ
คูเจลบวมน้ำ
กูคงจะรู้หรอก
ที่มันเป็นข่าวเมื่อนานมาแล้วไงที่เขาคิดว่าเป็นเอเลี่ยนอ่ะมีคลิปให้ดูว่าเราแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะมันเลยบานแบบนี้
อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่จริงอันนี้ยากจริง ยอมยอม อันสุดท้ายของผมละ
เยอะ
<laughs>
อะไรอ่ะกินได้ไหม
ไม่ได้
มันคือไอเนี่ยใช่ไหมของเล่นเด็กอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สไลม์เหรอ
จริงๆมันก็ใช่อะนะ
สไลม์เด็กอ่ะ
ก็ใช่อ่ะก็ถูกก็ได้วะเพราะผมพลาดครับอ่ะถูกออกมา สนุกไหมจริงๆแล้วมันคือ ที่เอาไว้แบบว่าทำความสะอาดพวกคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มีอ่าเป็นสไลม์ก็ได้
มันก็คือสไลม์ มันก็คือสไลม์
โอเค
ทำโทษ
ไปดูช่วงทำโทษกันเลย
แรปหน้า เราจะทำให้คุณหน้าตึงเป็นโอป้าเกาหลีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก็บผมหน้าม้าก่อน
เริ่มจากตรงแก้มก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะรู้สึกดี <laughs> จบแล้วกับ challenge เนาะใครอยากดู challenge อีกก็แนะนำมาได้นะคะในคอมเมนต์ว่าอยากให้เราเล่น challenge อะไรนะคะเอา bye bye ทุกคนหน่อย
ถ้าใครถ้าเดี๋ยวว่าเราก็จะขออะไรให้เขาแน่นอนเนาะเดี๋ยวกัน กูพูดอะไรก็พูดในเรื่องอะไรเนี่ย
อย่าลืมกดสับตะไคร้ไลค์แชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ่า